เคยไหมครับ กินข้าวเสร็จแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นท้องจังเลยไอ้ความรู้สึกแบบนี้นั่นแหละที่เขาเรียกกันว่าอาหารไม่ย่อย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลยครับ จะได้เข้าใจร่างกายเรากันมากขึ้น โอ้โห ความรู้สึกนี้ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ๆเลยใช่ไหมครับ เหมือนแบบอาหารที่กินเข้าไปอ่ะมันไม่ยอมไปไหนสักที มันค้างค้างคาคาอยู่ในท้องเนี่ยแหละ ซึ่งจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังของมันเนี่ย มีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ เอาละแล้วไอ้อาการแน่นๆอึดอัดที่ว่าเนี่ย ถ้าเรียกกันแบบเป็นทางการหน่อย เขาเรียกว่าอะไรกันนะ ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าอาหารไม่ย่อยเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ชื่อโรคซะทีเดียวนะครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยมากกว่า ที่ร่างกายกำลังฟ้องเราว่าเฮ้ยระบบย่อยอาหารมีปัญหาแล้วนะกำลังติดขัดอยู่ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดสัญญาณเตือนแบบนี้เนี่ยโอ้โห มีเยอะมากครับ แล้วใครกันล่ะที่เป็นตัวการอะไรที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกอึดอัดพวกนี้ มาครับ เรามาไล่ดูกันทีละข้อเลยดีกว่า ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะเป็นต้นเหตุ ถ้าจะให้แบ่งกันแบบชัดๆเลยนะฮะ เราสามารถจัดกลุ่มต้นตอของปัญหาได้เป็น ห้า กลุ่มใหญ่ ๆ เลยครับ ไล่ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวสุดๆ อย่างเรื่องกิน เรื่องไลฟ์สไตล์ ไปจนถึงเรื่องสุขภาพที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น โรคประจำตัว ยาบางอย่างที่กินอยู่ หรือแม้กระทั่ง การแพ้อาหารแบบเงียบๆที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย ก็มีนะ แน่นอนเลย สาเหตุยอดฮิตอันดับหนึ่งที่ใครๆ ก็นึกถึงก็คือเรื่องการกินของเรานี่แหละครับ คือการที่เรากินเยอะไป กินเร็วไป หรือชอบจัดหนักกับของรสจัดของมันของทอดเนี่ย มันก็เหมือนเราไปสั่งให้กระเพาะทำงาน overload นั่นแหละครับ มันก็เลยประท้วงออกมา แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียวนะครับไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันของเราเนี่ยก็ส่งผลตรงๆเลยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์หรือแม้กระทั่งความเครียดไอ้ตัวร้ายที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ ทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้าไปป่วนระบบย่อยอาหารของเราได้หมดเลยทำให้มันทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ บางทีอาการอาหารไม่ย่อยเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งก็ได้นะ คือมันกำลังบอกใบ้ถึงปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น อาจจะเป็นโรคกระเพาะ หรือเป็นผลข้างเคียงจากยาบางตัวที่เรากินอยู่เป็นประจำ หรืออย่างที่บอกไปตอนแรก คือการแพ้อาหารแบบที่เราไม่รู้ตัว อย่างบางคนแพ้กลูเตนในแป้งสาลี หรือแพ้แลคโตสในนมวัว ก็เป็นไปได้ครับ โอเค เรารู้สาเหตุกันไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้แล้วร่างกายมันจะแสดงอาการอะไรออกมาบ้างล่ะ มันจะตะโกนบอกเรายังไงว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ย่อยไม่ทันแล้ว มาลองฟังเสียงจากร่างกายกันดูครับ อาการที่เจอบ่อยสุดๆ เลยนะครับก็คือ ความรู้สึกจุกๆ แน่น ๆ เหมือนมีก้อนอะไรมาขวางอยู่กลางท้อง ท้องจะอืดๆ อึดอัดไปหมด บางคนก็จะเร่อบ่อยผิดปกติ หรือมีอาการคลื่นไส้อยากจะอาเจียนก็มี และที่พีคที่สุดเลยก็คือความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ ข้าวที่กินไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อนทำไมมันยังอยู่ที่เดิมล่ะเนี่ย เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังเจอกับอาการแบบนี้อยู่พอดีล่ะ จะทำยังไงได้บ้าง ข่าวดีก็คือ มันมีวิธีช่วยบรรเทาอาการแบบง่าย ๆ ที่เราทำเองได้ด้วยนะ จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะ อยู่ที่โต๊ะอาหารของเรานี่เองครับ ลองเริ่มจากอะไรง่าย ๆ ก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยคือพยายามกินให้เป็นเวลา สอง คือเคี้ยวให้ช้าลง เคี้ยวให้ละเอียดขึ้น และข้อ สาม ซึ่งสำคัญมากๆ คือ ลองเป็นนักสืบให้ร่างกายตัวเองดูหน่อย คอยสังเกตว่า เอ๊ะมีอาหารอะไรไหมนะที่พอกินเข้าไปทีไรแล้วมีปัญหาทุกที แต่ถ้าลองปรับพฤติกรรมทุกอย่างแล้ว เฮ้ย มันยังไม่ดีขึ้นเลย อันนี้บอกเลยว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ การไปหาหมอเพื่อปรึกษาเนี่ยเป็น step ต่อไปที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งคุณหมออาจจะให้ยาที่ช่วยลดกรด หรือยาช่วยย่อย หรืออาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุจริง ๆ กันต่อไป จะได้รักษาได้ตรงจุดที่สุดครับ มาถึง part ที่เอาไปใช้ได้เลยทันที นั่นก็คือเรื่องของอาหารในจานของเรานี่แหละครับ มาดูกันแบบชัดๆ ไปเลยว่า อะไรที่กระเพาะเรา love และอะไรที่ควรจะ say goodbye ไปก่อน ในภาพนี้จะแบ่งเป็น สอง ฝั่งให้เห็นกันชัดๆ เลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือทีมเพื่อนซี้กระเพาะเลย พวกนี้จะเป็นอาหารที่ย่อยง่าย เป็นมิตรกับร่างกายสุดๆ เช่น พวกผักใบเขียว ธัญพืชต่างๆ โปรตีนดีๆ อย่างเนื้อปลา เนื้อไก่ ส่วนฝั่งขวาครับ คือทีมตัวป่วนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าอาหารรสจัด ของมัน ของทอด หรือเครื่องดื่มอย่างกาแฟ แอลกอฮอล์เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเป็นตัวกระตุ้นอาการชั้นดีเลยแหละครับ และสุดท้ายนี้นะครับ นอกจากเรื่องอาหารการกินแล้ว อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูครับว่า เอ๊ะ มันมีพฤติกรรมอะไรอีกไหมในชีวิตประจำวันของเราที่เราพอจะปรับเปลี่ยนได้ เพื่อให้ท้องของเรา happy ขึ้น เพราะบางทีนะครับ การเปลี่ยนแปลงแค่นิดๆหน่อยๆในแต่ละวันนี่แหละ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะทำให้เราสบายท้องไปได้อีกนานเลยครับ